สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มาทุ่มมอง น้ำสงคราม หลังจากบ่ได้ลงน้ำมา 3 มื้อเด้ 3-4 มื้อมันหนาวพี่น้อง มันหนาว มันเย็น ลม ลงน้ำบ่ได้เลย มื้อนี้อากาศรู้สึกว่าสิอุ่นขึ้นอยู่จักหน่อยหนึ่งนี่ละ ก็เลยมาก็มาช่วงบ่ายนี่แหละ นี่ก็บ่าย 2 โมงกว่าแล้วครับ ผมจักชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ก็สิได้เมือละ หมู่เพิ่นก็มากัน เพิ่นมาแต่เช้าครับ สองลำนะ คนเลาะฮิมสากะมาเนาะ สากะแล้วภารกิจ หยอดน้ำยางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจากน้ำยางก็ลงมาหาปลาเมือกินบัดนี้ ผมมองสองหน้าคือเก่าครับ มอง 4 เซนกับมอง 7 เซนเนาะ เอา ติดตามกันไปดูบาดนี้ สิมีปลามาถืกบ่ ทางเพิ่น เพิ่นว่ามีปลาถืกอยู่ เป็นปลากด ปลากดปลาขาวเพิ่นว่า น้ำสงครามก็บังเอิญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไหลขึ้นเหนือเลย สงสัยน้ำโขงหนุน น้ำโขงสิหนุน น้ำโขงทางจีนเพิ่นปล่อยน้ำโขงลงมาอีกแล้วบ่ น้ำสงครามขึ้นอย่างไหลขึ้นขนาดเลย ต้องได้ใช้ลูกถ่วง ใช้หินถ่วงพี่น้องเอ้ย ทุ่มมองก็ได้ ได้ใช้หินถ่วง คันซั้นบ่ใส่บ่ โอ้ มันบ่ลง ต้องได้ใช้หินถ่วงลงไป ทุ่มข้าม ทุ่มข้ามสงครามครับ ทุ่มคนละสองตอนเพิ่นว่า ทางเพิ่น เพิ่นมาก่อนเนาะ ทุ่มคนละสองตอน สิได้ทุ่มนำเพิ่นตัวสองตอนก็ได้ ก็เอามองมาสองตอนพอดี มา บาด ยาม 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 มีปลาถึงมองบ่นี่ ตัวแรกจะเป็นปลาอะไร อ้าว มองขาด โอ้ ตัวแรกก็เป็นปลากดเลยน้องเอ้ย ปลากดใหญ่ โอ้ ปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่ <laughs> มัน ไซส์บิ๊ก กดไซส์บิ๊ก ข้องหยังเนาะ เรือเนาะบาดนี้ ข้องไม้ ขาวน้อย ปลากระสูบ โอ้ น้อยเกิน บ่เอา นอกจากสิได้ บ่เอา ตัวมันน้อย โอ้ ตัวที่สองปลากดอีกหน่อย เอ้ย มานแล้วบาดมื้อนี้ มานปลากดใหญ่แล้ว กระบังเขาเจ้าบ่นอบาด โอ้ ตัวที่สาม กดอีก เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ กระบังบาดนี้ ยามมาปลา ปลาหมูล่ะ โอ้ ปลาหลาดน้อย โอ้ นี่อีหลี จักปลาหมูปลาหลาด แต่ว่าตัวมันน้อยเกิน บ่เอา เอ้ย ปลากดเนาะ โตแล้ว มันพันกันกับ โอ้ สอดเข้านี่เลย บังก็ได้ โอ้ย เขาอีกสายสั้น สายกระบังสั้น นี่แท้แล้ว ปลานี่ โอ้ ปลากดน้อย ไซส์บิ๊กทั้งนั้นเลย ทุ่มบาดเดียวพอแกง สี่ตัวแล้ว น้อย โอ้ คือขาดแท้ละมองบาด ข้องหยังบาดนี่ โอ้ ซ้ำฟังปลากดอีกบาด โอ้ คือหมานปลากดแท้ โอ้ มองขาด มองตะกับอีก สรุปผลงานกันเลยครับ แล้วได้ปลานางใหญ่ตัวหนึ่ง ได้บาดสุดท้ายเลยบางอย่างพี่น้อง <laughs> ไซส์ครับ โอ้ ครับ ประมาณบ่ถึงครึ่งโลหรอกครับ ปลากดพี่น้อง ปลากดได้หลายอยู่ แล้วสดๆ เลย อุดมสมบูรณ์คัก แม่น้ำสงคราม ได้เมือแล้วครับพี่น้องครับ บาดนี้ พุ้น หมู่มานำกันกำลังยามมองอยู่ มานำกันสองสามลำ สามลำเนาะ ตะเว็นกะกำลังสิลับไปไหม สิได้เมือแล้วครับ ค่ำแล้ว หนาวเนาะ ดีที่บ่มีลมได้มื้อนี้ อุณหภูมิเพิ่นว่ามันสิสูงขึ้นเล็กน้อยเนาะ ครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องคนเลาะฮิมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ